มันใช่ไหมเนี่ยใจยินไหม
เกอร์ครับหมู ไก่ครับไก่ โบราณยังไม่ทานเลยใช่ไหม
มีไก่ผสมหมูนะคะ
นี่ไก่ครับเอาแบบนี้นะครับ ไม่ทานใช่ไหม เลยค่ะ ผมสวัสดีครับ เดี๋ยวแต่งหน้ากันนะ ทานอะไรก่อนรองท้อง
ขอบคุณมาก
ครับ
ดาวกระจาย
ใช่มันบังกัน มันทับหน้ากันน่ะ
ชอบรูปนั่นน่ะดวงใจ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวขอยืมมั่งได้ป่ะ
ได้ มาด้วยกันมาด้วยกัน โอเคโอเคขออีกรูปนะคะหนึ่ง
เราอินเสิร์ตรูปอย่างเดียว
ไหนแกะนะ
แกะเลยแกะ
ป้ายใหญ่นั่งแถวหน้าครับระวัง ยืนกลางเลย นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
ไม่อยากให้เห็นหน้าครับป้ายปิดหน้า
เรียนมา
ใครเรียนก็ป้ายปิดหน้ากัน
โอ้รุ่นนี้ไม่น่ามีใครเรียน
โอ้โห แรงอ่ะแรง
แฟนคลับศรรามนี่ไม่น่าจะเรียนกันแล้วตอนนี้ ตอนนี้สูนันลูกหนึ่งแล้วนะไม่น่าจะมีใครได้เรียนแล้ว
หัวแล้วสายโลหิต
สายโลหิตกับหัวค่ะ
干嘛？他不给你拍啊？去了去了，你蹲那阿姨旁边，去阿姨那里，我帮你。去了去了。
20 ปีอ่ะ
那你帮我。
หมดยังหมดยัง
หนูช่วย
สายโลหิตลงนิดนึงค่ะสายโลหิตลงนิดนึง
我的那个
นะคะ
你给我。
อันนั้นขึ้นหน่อยป้าที่เป็นคู่อะ
พยองพยองขึ้นหน่อยพยองไอ้ถือพยองอ่ะ ไม่เห็นพยองเออ ไม่เห็นพยอง
พี่ขาพี่ชุดรบกวนถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
ค่ะ ถ่ายหลายๆช็อตได้เลยค่ะพี่
หลบนางในวรรณคดีหน่อย
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
อยู่หลังสมุด นางในวรรณคดี
ค้างไว้นะ
นะ
ขอ
พี่หนุ่มไม่ใช่
พี่แดงลงมานิดนึงค่ะนั่งเลยค่ะ
ให้ใครยิ้ม
อ่ะป้ายิ้มด้วยค่ะป้ายิ้ม
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะกล้องใครเนี่ย
โอเค
ไกลนะมันกว้าง
ไม่เป็นไรอะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ เอาสไลด์มองค่ะ
รอเดี๋ยวเทปได้ไม่เสร็จ หนึ่งเทปสอง
พี่ใส่ขับตัวน้อยด้วย
หกมั้ง
ของพี่กบเชิญเลยนะจ๊ะ
เชิญเลยจ้ะข้างบน
พี่มีพี่ตีนะคะ เสร็จแล้วเดินออกมาเลยนะคะ
ขอมองกล้องนี้นิดนึงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ยังรับเราเหมือนเดิม
อยู่จ้ะ อยู่สตูจ้ะ
อ้าวใครอยู่ข้างหลังชูไม้ชูมือเอ็นหน่อยนะ เอาไปลงเร็ว
กล้องนี้ขอกล้องนี้ก่อนนะครับหนึ่งสอง อีกนะครับหนึ่งสองกล้องพี่หนุ่มนะ
กล้องผมนะกล้องผมนะเฮกันหน่อยนะข้างหลังนะเฮนะ
กล้องพี่หนุ่มครับหนึ่งสองสาม
เฮ
ขอกล้องนี้นิดนึงนะครับเฮนิดนึงนะครับหนึ่งสองสาม
เฮ
อ๋อโอเค
ได้ครบไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนชุดได้ครับพี่
ข้างฝาเนาะ
ถ่ายเท้า
มีคางอ่ะ
ดูวิทยานะคะ ดูเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น น่าจะให้120เหมือนเดิมว้าว น่าขอตังค์
มีวิทยามาก่อน
เร็วพี่อ้อม มอบให้กับแฟนๆในรายการของเราด้วยแล้วแฟนๆของพวกเขาด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะมาร่วมย้อนวันวานให้แฟนๆได้หายคิดถึงนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คู่ขวัญคู่พระคู่นางคุณศรรามแล้วก็คุณกบสุวนันท์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปคุยกับนักแสดงวัยรุ่น คู่ขวัญนะคะเหมือนกันค่ะจากภาพยนตร์เรื่อง
คู่ขวัญเหมือนกัน
The Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตาย
น้องก้าวน้องก้าว
โอเค
กำลังหล่อเลย
ช่วงหน้าค่ะ
รับดอกไม้ด้วยครับเชิญครับ
มีไหมมี
พี่หนุ่มพี่กบยืนดีกว่าครับ
เฮ้ยกระเป๋าอันนี้ไปไหนอะ
คนให้เยอะเลยเนี่ย
เฮ้ยเกมกระเป๋าไปนั้นอะ
ไปได้
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ขอบคุณปากกับพี่อ้อมด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่หนุ่มกับพี่กบด้วยนะครับ ทีมพ็อปช่วยรับหน่อยทีมพ็อปช่วยรับดอกไม้หน่อย
โอ้ย
ถ่ายรูปหน่อยครับ
แม่อ้อให้เลยเดี๋ยวค่อยให้นะ มันมีถุงสีดำสองเล่มคนละสองเล่มเดี๋ยวเกมเอามาให้เองแม่อ้อเข้าไปให้เลยเดี๋ยวแม่อ้อเข้าไปให้นะตอนเสร็จแล้วอะ นี่ไงเขาเข้าไปให้แล้วเข้าไปให้แล้ว ชื่อเจี๊ยบพี่ชื่อเจี๊ยบอะ
แฟนคลับอยู่บนอัฒจันทร์ก็ได้นะเดี๋ยวพี่หนุ่มกับพี่กบลงไปถ่ายรูปด้วยนะ ให้พี่หนุ่มกับพี่กบลงไปถ่ายรูปด้วยนะ เคลียร์เก้าอี้ด้านหน้าหน่อยเลยเคลียร์เก้าอี้ด้านหน้า เดี๋ยวถ่ายรูปหน้าสแตนนะครับเชิญครับท่าน
หนึ่ง สองจ๋าหนึ่งสอง โอเคค่ะ น่ารักมากเลย
กลับไปนั่งสแตนนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปสแตนได้
สแตนครับ
โอเค
บอยภาษาเนี่ยบอย
เรียบร้อยครับ แต่ยังไม่ได้สั่ง
นะครับ
ไหนครับ บอย เอาไปใส่รถ รถไหน เนี่ยต้องสั่งให้รถหน่อย
เอาไว้ในห้องนะครับ
ใส่มัน
เชิญกับแฟนคลับเลยจ้ะ
น่ารักนะ
ตั้งแต่ผมหน่อย
มันเอาบนเอานั่งสแตนน้องเกมค่ะเอานั่งสแตนเดี๋ยวให้ไปถ่ายรูปกับแฟนคลับ
ขอที่
ชิคกันบีบมาบีบมา
เปลี่ยนตัวนะ
บีบมา บีบมาเดี๋ยวจะได้ลงไป
เอาไปไดคัดเลย ครับ พี่บอยฝาก
ได้พี่ แล้วเดี๋ยว
มีไลน์แล้วอ่ะ มีไลน์แล้วไลน์เร็วไหม
เร็วป๊อป
ฮะ
ป๊อปกันละ
ถอยถอยครับถอยเลย ถอยอีก
เดี๋ยวนะแป๊บเดียว
ขอไฟหันไฟเข้าใช่ไหม
ทุกคนสว่างหมดเลย
ครับ
กล้องดาวนะคะ 1 2 3
เอามองตรงกันหมดเลยครับ พร้อมครับผมและเฮเลยนะ 1 2 เฮ
รักแล้วรูปนี้
เก่งมากครับ1 2 3เฮ โอเคครับ โอเคนะครับเรียบร้อยขอบคุณครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
รายการเสร็จเรียบร้อยขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณนะคะ
บ้านเลยนะ
บ้านดีๆมืดแล้ว
พี่หนุ่มพี่กอบค่ะรูปคู่ได้ป่ะ
ลูกคู่ตรงนี้ใช่ไหมยืนเนาะ
ใช่ค่ะ ยากแล้วว่ายากแล้ว แฟนคลับค่ะ ใจเย็นๆ
เดี๋ยวให้พี่หนุ่มกับพี่กบไปเปลี่ยนชุดอะไรก่อนหนึ่งครับ
เอาถ่าย
อีกรูปนึงนะครับเดี๋ยวขอให้พี่เขาไปเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยก่อนเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันที่สตูเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ต้องไปถ่ายเราถึงพี่หนุ่มนะคะ
ไปแล้วเดี๋ยวเขาออกมาแต่มันมืดแล้วน้องๆกลับไปดีๆได้ค่ะ ได้จ้ะเจอกัน
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณแม่นะครับ
ขยับออกมาข้างนอกกันได้ไหมคะ จะได้ถ่าย
ตีวงกว้างหน่อยไหมคะ จะได้ถ่ายกัน
ตีวงกว้าง
อันนี้จะถ่ายไม่ลิ้นไก่แล้วเนี่ย
ถับกันออกมาได้ไหมคะ
ถอยจ้าถอยถอย
สองสามถอยหน่อยค่ะใครไม่ถอยไม่รวยนะฮะ
ถอยหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ไม่มีใครถอยไม่รวย
ขอบคุณที่มากันนะครับผม ขอบคุณนะครับ ทั้งสองบ้านเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่กบพี่หนุ่มกันนี้ค่ะ
นี่ รักใครอ่ะเธอตะโกนได้มั้ง
เอาเจ๊นำดิ
รักใคร
นมกับรักใครนมกับ ไม่เตรียมกันเลย
หนึ่งสองสามรักใครจ้า
เปรี้ยว
เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวไปนั่งไปต่อ
จ๋า จ้าผมเดี๋ยวโทรหากัน ครับ เอาเปลี่ยนทางนะครับรู้นะฮะ รู้นะ ครับ กล้องของคุณแม่ที่ครับ
หวายขอโทษค่ะ